โอ
โอ
ทวดไปไหนลูก
โอห้าโอห้าโอห้าโอ
ร้องเพลง
เอาโอโอรอ
ฮาโอฮาโอฮาโอ
ห้า
โอห้าโอ
ฮาโอ โอฮาโอฮาโอฮาโอ
ห้าโอห้าโอ
ฮาโอฮาโอฮาโอ
เอามีร้อง ในไม้ไม้มันอยู่ไหนอะ มีงง
คุณยายสมศรี
แบบนี้
หาก่อน
ฮะ ไม่ตก
เดี๋ยวมันจะสองทุ่มครึ่งแล้ว เออรีบยายมา
โอ้น่ารักจัง มา ไม่ อ๋อนี่ก็แบตจะหมดเหมือนกัน
ว่ายังไงล่ะ
โอ
ร้องฮัลโหลฮัลโหล
ฮะโอ ฮะโอ
ห้าโอ
เลิกอยู่บ่
โอห้าโอห้าโอ
ยายเอ้ยยาย
โอ้ฮะ
เยอะอาเยอะยาย
โอ้น่ารักจังเลย
โอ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 โยกโยก
ชอบ
โยกโอ
ชอบมาก
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดปีเต็มบ่หรือเจ็ดสิบหยัง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดย่างเจ็ด
สองเจ็ด
ไม่ปนไม่ปนไม่ไม่จุดเทียนแต่จุดธูป
แปด
โอ้
ธูปไม่ไข่
เจ็ดสิบเต็มตัว
มาแล้วมาอ่านั่ง
โอ้เจ็ดเจ็ดสิบเต็มหมดละ
ปิดปิดไฟนั้นไหมหรือไม่ต้องปิด
เจ็ดสิบเจ็ดปีเต็ม
ไม่ต้องปิดหรอก
ไหม
อ่ะ
อ่ะ
อ้าวไปแล้ว อยู่นั่นดิอยู่นี่ อ่ะ มงกุฎใส่มงกุฎให้เพื่อนด้วย ใส่มงกุฎโอ้ยของดีๆโอ้น่ารักจัง
น่ารักจังอ่ะ
ใส่ทำ
โอ้เมื่อไหร่จะถึงวันเกิดน้อง
ใส่คล้องคอ
โอ้
เค
จะได้ ขายมาก่อน
อ่ะใครมาใครมา
เอาใครมาอีกร้องเพลงรอ
ขายมาก็ลองเพลงบ่ได้เด้
อะไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังนักนักนักดนตรีกำลัง
ให้บอล ให้บอลขึ้นเอง
อ่า
ไหนล่ะ
เดี๋ยวใครมาอยู่แต่งตัวอยู่
โอ้ยนั่งย่างนี่เนาะ
พอดีแหละวอร์มวอร์มวอร์มกีตาร์
บอลบอลคอก่อนหา
เอากีตาร์กีตาร์พ่อไปเล่นกับกับยายไง
กองกองต้องตีกองไหมเนี่ย
โอ้กำลังออกจากถ้ำ
เออ ตีกลอง โอ้พอแล้ว
กำลัง
โอ้
โอ้
ตีกลองโอ้
น่ารักจัง พอเลยลูก นี่ไง นี่นี่ลูก
ไหนอ่ะ
ให้ให้ให้ทวดทำให้ทวดทำอะไรให้ทวดนั่งแบบไหนทวด
มาทวดนั่งนี่ก็ได้
ทวดนั่งทวดนั่งไหน
นั่งคู่กันนั่งคู่กัน
นั่งคู่กัน
มา
ห้ามตก เอามันออกแล้วล่ะ
นี่ คู่กัน
ยานเนี่ย
มา มินมาลูกมามินมาใกล้ๆทวดเลยนะ โอ้คอชมพูเท่มากเรื่องกองมาตรงข้างหน้าไหม มากอง
มินมินไปตีกลองนะ
ตีกองตีกองตีกอง
เอาไว้ ตำแม่
ตามตาม
เล่น นี่เล่นคนเล่นก็เล่น ตำ
แล้วทำไมในกลองมีหวีอ่ะ
เล่นตัวน้อง มันเจ็บท้องแล้ว
โอ้
มันแหวะแหวะแล้ว
โอ้มีสามสิบกองให้น่ารักจัง
โอ้นักดนตรีใหญ่
ร่วงแล้วนี่
โอ้ยนักดนตรีใหญ่
เต้นเต้นด้วย เต้น
เป็นแบบเมื่อเช้านะ
เอาทำให้ดูหน่อย
Happy birthday to you. ให้ทวดเต้นเหมือนเขายังไม่เต้นเลยเต้นก่อนเต้นเต้นแบบเมื่อเช้าอ่ะน่ารักดี เอาใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาทำ ทำทำเร็ว
Happy birthday to you
ยังไม่เห็น อย่างนั้นไม่ได้เป่าเค้ก
อายเว้ยอายใครล่ะ
อายใครจะเรา
เอาเต้นเร็วเดี๋ยวแม่หา
ว่าไม่เห็นอายเลย
เอาเดี๋ยวถุงเงินมาให้เถอะเต้นเต้นถุงเงิน
เอา
เต้นถุงเงินเอาเอาเต้นเต้นเออ
ลูกหนึ่งสองเอ อ บ้านนอนสอนง่าย
มินมินเต้นมินเต้นมินทวดเต้นแล้วลูก Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อะไรเว้ย
Day to you.
ว่าทำไมลูก
ไม่ไป ตูดไม่ไป โอ้ยเอาตูดไปแล้วเอาใหม่
สายด้วย สายด้วย
กินข้าวจริงๆตูดไม่ไป
นั่นละมันขยับมันกดไหลย้อนจะได้มามาหา
Happy birthday
อ่ะเอาใหม่อ่ะตูดตูดใหม่อ่ะเริ่มเริ่มใหม่อ่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you.
มิน
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Birthday
to you. ตูดไม่ไป Birthday to you.
ปีก็
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy ทำไมที่ฐานถูกหวยรวยๆเหรอทวด
อธิษฐานในใจแล้ว
ในใจแล้วเทวดาไม่ได้ยิน
หน้ามืด
น้ำมืด
ไม่มืดหรอก
โยกตูดเยอะ
สว่างแล้ว
มื้อเช้านี่มันไม่ได้กินอะไรตูดมันก็ไปอันนี้มันไปไม่ได้
อ๋อเมื่อเช้าตูดเด้ง มันคับท้อง
เด้ง
วันนี้
ตอนตอนเย็นตูดเด้ง
วันนี้เมื่อเจ็ดสิบเจ็ดปีที่แล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งอุเวอุเวออกมาบอกแม่ว่าแม่คะหนูจะไปเป็นคนขอนแก่นค่ะเป็นสาวขอนแก่นนะคะก็ได้มาจริงๆในวันนี้ครบรอบวันเกิดของคุณยายสมศรีนะคะ ลูกหลานทุกคนทวดขออวยพรให้คุณยายสมศรีมีสุขภาพแข็งแรง
สาธ
สาธุ
ทำอะไรก็ใหุ้ สมปรารถนาสิ่งไหนที่ชอบที่
สาธุ
ตั้งใจไว้ก็ขอให้สำเร็จมีอายุหมื่นปีเลยนะคะ
สาธ
อยู่ดูแลลูกหลานไป
สาธุถูกหวย ถูกรางวัลที่
ุ
นานๆแล้วเราก็จะได้
หนึ่งครับ
สาธ
เถียงกันไปอีกุนานๆ
ยะถาวลีวะหน ยะถาหลายคน
กูล้างคนเด
ไอ้กูล้างคนีเดีย
ยว
ว
สาธุ
สา
สาธุ
ธุ สาธุ สาธุ
อย่าลืมวันนี้สองตัวหรือสามตัว
โอ้มีก็สาธุเหมือนกัน
มินก็หาหวอดหวอด
สาธ
สาธุ
สาธุ
ุ โอ้ส่วนรวมโอ้ย
ส่วนร่วมมือสุขภาพแข็งแรงครับอู้สาธุ
ถูโอ้
โอ้ยเก่ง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 
อะถูยังไงลูกถูไงลูก
สาธ
สาธุ
มินถู
สาธุทวดลูกโอ้
ุ
สาธุสาธุ
เก่งเก่งเก่งเล่นเก่งมาก
โอ้ยก ยกอย่างสวย
สวยโอ้
เลย
ถู
สาธุโอ้
โอ้สวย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 เก่ง
ได้โอ้
ไม่ใกล้แล
เก่ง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 ้เก่ง
วมีแต่ความสุข
ตบมือพร้อม
โอ
ขอให้ทวดแข็งแรง้ครับจุ๊บทวดยังจุ๊บทวดยัง
สนุกสนาน เดี๋ยวปลายเดือนจะพาไปเที่ยวระยอง
ทวดทวดเอ้ยทุ ทุ
โอ้
หิ
ครับทุครับ
จุ๊บทวด
โอ้ตีนึงทุหน่อยครับ
ปลายเดือนกุมภาจะพาไปเที่ยวระยองหิ
ใจเอ๋ โอ้หอมทวดหอมทวด
หอมหอม
หอมหลังทวดอืมหอมทวด
อื มเก่งเก่งเก่งสุดยอด
ป้าหอมทวด
มัมมัม
อุ่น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 
เฮ้ย
เหรียญหน่อย
เตมิน เตมินครับ
ครับ
ยังไม่ถึงเวลา
เตมินครับ
อืมอ่ะจบจบยังจบแล้ว
จบแล้วเปิดไฟ
เปิดไฟ จะกินเหรออิ่มอยู่
กินอีกไหม
อืมโอ้ไม่ไหว
ท้องจะแตกแล้ว
ตูดก็ไม่ไป
มันไม่ทำพิธี
เมื่อเช้าตุ่นเด้ง
ทำไม
เช้าเมื่อเช้านี่ตูดเด้งดึกดึกดึก
เช้าตูเด้ง
เออโอ้เด้งเด้งเหมือนลำไย
ดึกดึก
ทำไมเมื่อเช้าตื่นเหรอ
ลำไยไหทองคำ
ฮะ
เมื่อเช้า
เลย
เพิ่งเกิดเลยเมื่อเช้านี้ไม่ได้ตื่นเต้น
เช้าไม่ได้กินอะไรสูตรเลยเด้ง
ตูดเด้งหยอกเตมิน
โอ้
ทำสูตรเด้งได้
เมื่อวานนี่มัน
โอ้
ทำแบบไหนให้เดินอย่างทวดน่ะ
ทำไม่เป็น
มือไพ่หลังมือไพ่หลังเลยแบบช่วยให้ให้ทวดดูที่ลูก
มือไปหลังนั่นนี่แหละ
เดินแบบไหนเออไหนเดินแบบไหนลูกมินทำให้ทวดดูที่เดินแบบไหนครับ
เดินแบบไหนลูก
เดินมือไพ่หลังแบบ
ตั้งสติ
เจมินช่วยทำยังไงเจมิน
ไหนครับ
อ๋อเดินอย่างนั้นเหรอลูกอ๋อเดินอย่างนั้นเหรอ
เอออะไรโอ้ ที่เดินแบบไหน
ไหนไหนเดินยังไงเดินยังไงดูดู
คอยเมื่อยเนาะหยอกหลายคอยก็
ดูไหนไหนทวดเดิ ยังไงลูกทวดเดินยังไง น้องมินดูสิ
โอ้ยโอ
น้องมิน้ทำสิลูกโอ้
ยปวดหลังค่อยโอ้เดินมานี่แหละ
ทำแบบไหน เดินเดินมินก็เดิน
เอาทวดทำแบบนี้ น้องมินทำยังไง้ลูก
โอ ก็เดินโอ้เดิน
โอ้เดินเหมือนทวดเลย โอ้
เดิน
เดินขันหลังด้วย
อะเดินยังไงเดินยังไงเดี๋ยวทวดเดินไปไหนแล้ว
ทวดไปไหนละเดินที่ลูกเดินไปไหน
ทวดเดินยังไงลูกทวดเดินขัดหลังยังไงลูก
น่ะน่ะดูที่ทำอย่างนั้นเหรอ
หืม ทวดเดินยังไงลูก
ทวดทำอย่างนั้นเหรอโอ้
โอ้อะ
ไป
เอาเดิน
น้องมินเดิน
เดินไป
เดิน
ตามทวดเดินตามทวดไป
ไปหาทวดดิ
เดิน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 ไปคุณตาดูหน่อย
ไปหนุนห้องน้
เดินไปตาตาดูหน่อยอ่ะ
ไปไปเดิน
หาทวดหาทวด
เดินเดิน
โอ้โอ้
เดินเดินเลยน่ะน่ะน่ะทวดแล้ว
โอ้ อึ๊บ
โอ้
อึ๊บ
ไป
ไปเดินไป
เอาเดิน
ไป เอาอย่าปุกทำบ้าง
โอ้
โอ้ยให้ปุกทำ
จะเอาไปไหน จะอ๋อให้ให้ยายปุ๊กทำยังไงทำไง
เอาอย่าปุกทำให้ปุกทำ โอ้ยปุกทำโอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้มามามา
ดูมือน้อยๆมือน่ารัก
มามา มาโอ้โอ้โอ้
โอ้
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 ตลก
โอ้
โอเค
ให้กันเฮ็ดกันโยนโทรศัพท์กันทิม
อ่า
ไปไหน เปิดไฟเหรอมามาจับมือกันจับมือกันก่อน
อืม
จับมือกันไปเปิดไฟ
ไป
มารับก่อนมารับก่อน มารับก่อน มารับก่อน มารับก่อนมา
โอเค
มามาไป นี่อุ้ย
นี่ไง
มานี่รับเลย
ไม่ กันกินข้าวอิ่มใหม่ๆให้กันเด้งตูดให้ไปเด้งได้กันไหนล่ะ
นะมันออกกำลังกาย